สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูชาช่านะคะ เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสาม นะคะ วิธีเขียนตำแหน่งของสระไอไม้ม้วน แล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ และผสมคำด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะลูก เรามาทบทวนคำที่ใช้สระไอไม้ม้วนกันนะคะ คำแรกเลยนี่นะคะ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มีหลงไหล คำว่าไหลตัวนี้นะคะลูก ไม่ใช่ปลาไหลนะคะ ปลาไหลจะต้องใช้สไลด์ไม้มลายนะคะ ไกล ขอดู จะใคร ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดนะคะ อยู่ในตู้มิใช่ อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี คำที่ใช้สไลด์ไม้ม้วน ยี่สิบ คำนะคะ เรามาดูนะคะ การผสมคำด้วยสไลด์ไม้ม้วนนะคะลูก คุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ สไลด์การใช้สไลด์ไม้ม้วนนะคะ ยี่สิบ คำมาให้นักเรียนนะคะ ดูกันนะ
อ่านักเรียนค่ะนักเรียนจำคลิป ตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างสระไอไม้ม้วนให้นักเรียนจำได้ไหมคะ ในนั้นนะคะจะบอกถึงตัว ยี่สิบ ม้วนจำจงดีจำได้ไหมคะ ยี่สิบ ม้วนมาจากการใช้สระไอไม้ม้วนมาผสมกับพยัญชนะนะคะลูกมี ยี่สิบ คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ เช่นคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังนะคะ และเดี๋ยวนักเรียนนะคะ ค่อยกลับไปท่องนะคะ อันแรกคำแรกเลยนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูท่องยาวเลยนะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เราท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบ ม้วนจำจงดีนะคะ ก็คือการใช้นะคะสไลด์ไม้ม้วนที่มี ยี่สิบ คำนะคะ จำจงดีจำนะคะลูก เราจะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ อ่านักเรียนค่ะนักเรียนจำคลิปตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างสระไอไม้ม้วนให้นักเรียนจำได้ไหมคะ ในนั้นนะคะจะบอกถึงตัว ยี่สิบ ม้วนจำจงดีจำได้ไหมคะ ยี่สิบ ม้วนมาจากการใช้สระไอไม้ม้วนมาผสมกับพยัญชนะนะคะลูกมี ยี่สิบ คำที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะเช่นคำว่าอะไรคะเดี๋ยวคุณครูจะท่องให้ฟังนะคะและเดี๋ยวนักเรียนนะคะค่อยกลับไปท่องนะคะอันแรกคำแรกเลยนะคะผู้ใหญ่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูท่องยาวเลยนะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอไปใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดูจะใคร่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงบ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเราท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำจงดีนะคะก็คือการใช้นะคะสไลด์ไม้ม้วนที่มียี่สิบคำนะคะจำจงดีจำนะคะลูกเราจะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
อย่าลืมทบทวนการใช้และฝึกอ่านคำสระไอไม้ม้วนกันนะคะ วันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันนะคะ